สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้เราจะมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าต่อนะคะ จากตอนที่แล้วนะคะ เราอ่านมาค้างไว้ที่ มาระโกบทที่สิบข้อที่สิบสองนะคะ วันนี้เราก็จะอ่านต่อในข้อที่สิบสามนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันเลยนะคะ สิบสาม โอเค การทรงอวยพรเด็กเล็กๆนะคะ ใน ตอนนี้พระองค์อยู่ในหัวข้ออวยพรเด็กเล็กๆเนาะ ขณะนั้นมีบางคนพาเด็กเล็กๆมาหาพระองค์ มาหาพระองค์ เพื่อจะให้พระองค์สัมผัสตัวเด็กเหล่านั้น แต่พวกสาวกห้ามไว้ พระเยซู ทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอพระทัยตรัสกับ พวกสาวกว่าจงยอมให้เด็กเล็กๆนั้นเข้ามาหา เราอย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเหมือนอย่างพวกเขา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ใครที่ไม่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆ จะเข้าแผ่นดินนั้นไม่ได้ แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเล็กๆนั้นเหล่านั้นวางพระหัตถ์บนตัวพวกเขาแล้วทรงอวยพรให้พวกเขา เมื่อพระองค์กำลังจะเสด็จออกไปนั้นมีคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูล ถามพระองค์ว่าพระอาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าจะทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิต นิรันดร์ พระเยซูตรัสตอบคนนั้นว่าท่านได้ใช้คำ ว่าประเสริฐทำไมไม่มีใครประเสริฐนอกจากพระเจ้าองค์เดียว ท่านไม่ท่านก็รู้จักบัญญัติ แล้วที่ว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จห้ามโกง จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า คนนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์บัญญัติเหล่านี้ข้าพเจ้าได้ถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็กพระเยซูทอดพระเนตร ดูคนนั้นทรงเอ็นดูเขาแล้วตรัสว่า ท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่งจงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้กับคนยากจน ท่านจึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงกลับมาติดตามเรา เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของเขาก็สลด แล้วก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สมบัติจำนวนมาก พระเยซูจึงทูลเอ่อจึงพระเยซูจึงทอดพระเนตร รอบๆแล้วตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าคนมั่งมีจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าก็ยากจริงๆเหล่าสาวกก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำของพระองค์พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่าลูกเอ๋ยการจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้ายากจริงๆอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้า เหล่าสาวกก็ประหลาดใจอย่างยิ่งพูดกันเองว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูจงทอดพระเนตร พวกเขาแล้วตรัสว่าส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่พระเจ้า แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้าเพราะว่า พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเปโตรจึงทูลถามพระองค์ว่า นี่แหละนี่แน่ ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมสละสิ่งสารพัดติดตามพระองค์มา พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านหลายว่า ใครก็ตามที่สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกหรือ ไร่นา เพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราคนนั้นจะได้รับผลตอบแทนร้อยเท่าในยุค นี้คือบ้านพี่น้องชายหญิงมารดาลูกและไร่นาพร้อมกับการข่มเหงด้วย และในยุคหน้าที่ จะได้ชีวิตนิรันดร์แต่หลายคนที่เป็นคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย และคนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนแรกขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ยาวมากเลยนะคะก็ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะตอนนี้นะคะซึ่งเราอ่านกันยาวๆก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะเกิดความเข้าใจนะคะสำหรับพระคำข้อนี้เนาะตัวเราเองเราอ่านคนอ่านก็จะเข้าใจก่อนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ในพระธรรมตอนนี้จริงๆเม คุ้นหน้าคุ้นตามากเลยนะคะซึ่งเราอ่านมาแล้วในมัทธิวนั่นเองนะคะในมัทธิวก็จะมีตอนนี้อยู่เนาะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะอันนี้ก็เป็นการอ่านเป็นเนื้อหาเดียวกันเลยนะคะอยู่ที่ปรากฏอยู่ในมัทธิวเนาะที่เราอ่านมาแล้วเนาะก็เมย์คิดว่าก็คงจะต้องอ่านซ้ำกันไปจนถึงจบมาระโกเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตัว เนื้อหาใจความมันเป็นเนื้อหาเดียวกันเลยเนาะ ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ คนที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ก็จะมีรายละเอียดของการเป็นเหมือนเด็กเล็กๆนะคะหนึ่งแล้วก็อันที่สองก็คนมั่งมีจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ก็ อูฐลอดรูเข็มก็ยังจะง่ายกว่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะอูฐลอดรูเข็มเนาะ เราก็เอาด้ายสนปุ๊บนะคะด้ายเล็กๆยังสนยากอยู่เนาะแต่นี่อูฐทั้งตัวนะคะนี่พระเจ้ากำลัง ยกตัวอย่างให้เราเห็นว่ามันยากประมาณนั้นเนาะแล้วก็สาวกก็ได้ถามพระองค์ว่า ถ้าอย่างนั้นคงจะไม่มีใครรอดได้นะคะเพราะว่ามัน มันเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะมันอูฐจะลอดรูเข็มได้ยังไงแต่ พระเยซูก็ตรัสตอบเขาว่า ส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้นะคะแต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้าเนาะ ในทางของพระเจ้าเป็นไปได้หมดเป็นไปได้ทุกสิ่งนะคะสำหรับพระธรรมตอนนี้เนาะก็ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้านะคะไม่ว่าเรื่องนั้นจะ แทบจะเป็นไปไม่ได้ในสายตาเราเนาะแต่สายตาพระเจ้าเป็นไปได้หมดนั่นเองนะคะก็ ตอนท้ายๆของบทนี้พระเจ้าก็บอกว่า คนต้นจะกลายเป็นคนสุดท้ายและคนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนแรกนะคะ ก็จะกลับกลายเป็นคนแรกเนาะอันนี้รายละเอียดเนื้อหาเนื้อหาใจความโอ๊ยพูดผิดนะคะก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับ พระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะคะก็ พระเจ้ากำลังบอกให้เราได้เห็นถึงว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าจะทำแล้วทำไม่ได้นะคะแม้สิ่งนั้นจะยากมากๆนะคะก็จะเหมือน เอ่อเศรษฐีท่านนั้นนะคะพอ เขาบอกว่าเขาเนี่ยถือรักษาสิ่งสารพัดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะกฎบัญญัติของพระเจ้าเขาได้ รักษาเอาไว้อย่างครบถ้วนแล้วนะคะอันนี้เป็น คนดีรอบคอบแล้วเนาะแต่พระองค์ก็ชี้ให้เขาเห็นว่า ท่านเนี่ยจงไปขายสิ่งสารพัดที่ท่านมีอยู่นะแล้วก็เอาไปแจกจ่ายคนยากจน แล้วค่อยมาติดตามเราเนาะโอ้โหข้อนี้ท้าทายมากเลยนะคะซึ่ง เศรษฐีท่านนั้นเมื่อออกไปก็เป็นทุกข์นะเพราะว่าเขามีทรัพย์สมบัติจำนวนมากนะคะเขาก็ เป็นทุกข์เลยนะคะอันนั้นเป็น ท้าทายหลายๆคนเหมือนกันนะคะสละ อ่าแล้วเปโตรก็มีตอนท้ายๆเปโตรก็ถามพระองค์ว่า พวกข้าพระองค์ล่ะก็สละบ้านสละเรือนสละพี่น้องชายหญิงบิดามารดานะคะไร่นาของเขานะ แล้วข้าพระองค์มาติดตามพระองค์เนี่ย พระเยซูก็บอกเขาว่าถ้า ส่วนพวกท่านนะที่ติดตามอยู่เนี่ยใน ยุคนี้นะคะก็จะได้รับ ผลตอบแทนเป็นร้อยเท่านะคะ ตอนจบพระเยซูก็เน้นอีกข้อหนึ่งขนาบมาด้วยนะคะเป็นและได้รับการข่มเหงด้วยนะคะพร้อมกับการถูกข่มเหงด้วยเนาะแต่ในยุคหน้ายุคที่จะมาถึงนะคะแผ่นดินสวรรค์พวกเขาจะได้ ชีวิตนิรันดร์แน่นอนนะคะอันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมตอนนี้นะคะซึ่งเรานำมาอ่านกันในวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะคะขอให้พระวจนะของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของเราขอให้เราที่จะเกิดความเข้าใจนั่นเองนะคะในเมื่อเราอ่านแล้วเราจะไม่อ่านผ่านผ่านผ่านเท่านั้นนะคะแต่การอ่านทุกวันก็เป็น ก็เหมือนเรา ติดสนิทกับพระเจ้าเนาะเราเรียนรู้ที่จะ ฟังพระเจ้านั่นเองนะคะผ่านการอ่านนี่เนาะในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าอำนวยพรค่ะ